ทุกวันนี้นะ แค่ใช้ชีวิตเป็นวันมันก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะฮะ แต่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะแมนยูของเราก็ สุดจะเหนื่อยนะ สุดจะทน สุดจะบรรยายนะฮะ ก็ โดนนำก่อน 2-0 ก็คิดว่าจะแพ้แล้วนะฮะ เราก็กลับมาตีเสมอได้นะฮะ แต่ในรูปแบบเกมที่แบบไม่ได้โด่งไม่ได้ดีอะไรเลยนะฮะ ก็เชสโก้ลงไปก็เป็นศูนย์หน้าจริงๆ ไม่มีคนจ่ายบอลให้เลยนะฮะ มีโอกาสจ่ายบอลให้เชสโก้คือน้อยมากๆนะ แต่ถามว่าในรูปเกมอะ เชสโก้ ยืนตำแหน่งดีไหมดีนะ แต่เพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยจ่ายไปให้เขานะฮะ ก็ แล้วก็ไปแพ้จุดโทษนะฮะ ก็ย่ำแย่มากๆเลยนะครับผม ก็ต้องใช้คำเดียวนะฮะ เหนื่อยใจแต่ไม่ ถอดใจที่จะเชียร์แมนยูต่อไปนะครับผม ไปเรื่อยๆครับทุกคนเด็กผีนะฮะ ถ้าเรารักกันจริงเราก็ ไปกันต่อจนกว่ามันจะกลับมา ในวันที่พวกเรารื่นเริงกันเหมือนเดิมมีความสุขกันเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนนะกันนะครับผมสำหรับคืนนี้ ลาไปแล้วครับลาไปแบบเหนื่อยใจจริงๆนะฮะ